สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เมื่อกี้อัดอีกรอบนึงนะครับแต่มีสายเข้ามา ก็เลยต้องอัดใหม่ครับเพราะว่าวิดีโอโดนตัดไป วันนี้อาจารย์จะนำเสนอเลขเคลียร์บน ครับเลขเคลียร์บนมาได้110หน่วย เมื่อที่เราเคลียร์บนก็เข้า เลขเคลียร์10หน่วย146ก็เข้าครับออกเข้า24เลขเคลียร์บนเป็นเลขอะไรนะจำมาได้แล้วครับไอ้ท่านไปดูเอาเอง ส่วนเลขเคลียร์ล่างงวดที่แล้วอาจารย์ลงให้ดูแล้วอาจารย์บอกว่าอย่าฝันหวานมากนัก มันจะไม่มาทุกงวดหรอกครับ อาจารย์รู้ดีถึงได้พูดแบบนั้นออกไปเพราะว่ามันจะไม่มา ครับในห้อง VIP อาจารย์ก็ เน้น97ครับไอ้วิ่ง9หลัก10แล้วก็ เน้น9หลัก10เน้น2หลัก10บนออก24ครับ วันนี้อาจารย์เน้นเลขตัวไหนก็ขอเชิญติดตามนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะโพสต์ให้ดู ในห้อง VIP นะครับ ห้องธรรมดานี่เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีครับว่ามีชุดอะไรบ้าง ปกติแล้วหลัก10ก็เข้าอยู่ครับ ห้องธรรมดา YouTube ครับแล้วก็เน้น มีหลัก10อยู่แต่หลักหน่วยพลาดครับแต่ว่าเลขเคลียร์10หน่วยเข้านี่แหละครับ นี่คือสูตรหวยจากการคำนวณครับ มันมีถูกมีผิดนะครับ สูตรไหนอาจารย์คำนวณดูแล้วไม่น่าจะมาอาจารย์ก็จะเตือนบอกกันทุกครั้งทุกหนนะครับ ส่วนท่านที่มาแขวะมาหาเรื่องคอยทำให้เสียสมาธิก็ขอร้องครับ วันนี้ส่งท้ายปีเก่าอาจารย์ก็จะนำเสนอสิ่งดีๆให้ท่านนะครับโปรดคิดสมัยครับ อย่ามารังควานกันอาจารย์ก็ให้ ส่วนที่ห้อง VIP อาจารย์คิดมากอาจารย์ต้องจ้างทีมงานมาช่วย ตัดเลขเครือเลข5คนครับก็ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงมากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นโปรดเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ ส่วนท่านที่จะดูฟรีแต่ว่ามันก็หลายชุดหน่อยส่วนท่านที่จะดู VIP 9,000 ก็อาจารย์เน้นงวดนี้ดูให้ดีครับเดี๋ยวจะต้องเข้า ตรงๆอีกครับอย่างเช่น1532 97 79งวดก่อนนู้นแล้วก็7งวดที่แล้วนี่อาจารย์ให้เข้าหลัก10แต่บอกตรงๆว่า โอเคอยู่ครับใช้ได้อยู่ ติดตามเลยครับไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง1ปีจะครับ 9,000 บาทเท่านั้นเอง ส่วน6เดือนก็ 1,900 บาทโอเคครับเดี๋ยวเรามาพบกับเลขเคลียร์110หน่วยบนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพบกัน ครับนี่คือเลขเคลียร์บนชุดใหม่นะครับ ชุดเก่าก็เข้าอยู่อาจารย์ คำนวณดูแล้วว่าไม่น่าจะเดินต่อนะครับก็เลยเอาสูตรใหม่มาให้ท่านดู นะครับโปรดก็จะตามนี้ เข้าอยู่ครับ งวดที่แล้วเข้านะเลขเคลียร์บนชุดก่อนโน้นแต่ว่างวดใหม่เนี่ยอาจารย์ดูแล้วไม่เข้าสูตรนี้คือสูตรใหม่ครับเรามาดูใจกันต่อไปนะครับอย่างงวดที่1เด่น258ออก629นะครับประมาณนี้ งวดที่5เด่น692ออก324ครับตามนี้ครับงวดที่10เด่น369ออก643มา3กับ6นี่คือเลขเคลียร์บน110หน่วยนะครับ งวดที่12 258ออก840มา8นะครับ งวดที่16เด่น036ออก867นะครับ นี่คือเลขเคลียร์บนนี่เลขที่ออกบนนะครับ จำไว้ This is number clear up of Thai lottery งวดที่18ครับ036ออก134มา3งวดที่22ครับเด่น036ออก767นะครับ767ก็ งวดที่22ครับ ดูไปตามนี้นะครับดูกันไป ครับงวดที่22ครับเด่น036ออก767งวดที่26เด่น470ออก461นะครับ งวดที่29เด่น147นะครับออก765มา7นะครับงวดที่32เด่น814ออก787นะครับ งวดที่1 34ครับเด่น703ออก197นะครับ งวดที่36เด่น703ออก375มา7กับ3งวดที่38ครับเด่น581ออก522ครับ งวดที่40ครับเด่น470เด่น470นะครับออกไม่ออกครับดูดี เด่น470นะครับ470 คืองวดวันที่ 30 ธันวาคม 2562 นะครับ 470 จะมาหลักไหนมาตัวไหนครับ ถ้าอยากรู้ตัวเดียวอาจารย์ ทำไว้แล้วครับห้อง VIP 9,000 นะครับ 1 ปี ก็เชิญแต่ถ้าไม่อยากรู้ก็ดูตรงนี้เอาก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเข้า VIP ของอาจารย์นะครับ ครับนี่คือห้อง VIP Exclusive นะครับกลุ่มพิชิตเงินล้านนะครับ สำเร็จมาแล้วด้วยครับ งวดที่แล้วก็ใช้ได้ครับงวดก่อนโน่น15นี่เต็มเต็มงวดที่ ออก32ก็เต็มเต็มครับได้กันไป เป็นล้านๆเลยครับ สำหรับท่านที่จะถึงทุนหนาศรัทธาอยากมีเงินหลายสิบล้านเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวอนาคตอาจารย์จะทำเป็นกองทุนนะครับกองทุนคืนเงินปันผล1ปี ฝาก1ล้านคืนเงินเปอร์เซ็นต์ 50% ก็ปีหนึ่งคืน ฝาก100,000คืน 150,000 ครับเดี๋ยวอาจารย์มีโครงการจัดทำนะครับ เดี๋ยวจะทำลงทุนเหมือนกองทุน หุ้นนะครับเดี๋ยวอาจารย์มีเทคนิค ฝากที่นี่ 100,000 ต่อปีก็ได้จับปันผลให้ 150,000 บาทนะครับดีกว่าฝากธนาคาร ที่นี่ให้ดอก 50% นะครับ ทำได้ครับทำได้อาจารย์คิดดูแล้ววิเคราะห์อีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็มาดูตรงนี้ต่อครับ สมัครได้ที่ LINE ID ครับตอนนี้ VIP นะครับตอนนี้ส่วนโครงการโน้นกองทุนนี้ยังครับ แต่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับอาจารย์มีโครงการเงินท่านไม่สูญหายครับคืนเงินปันผลกำไรให้ท่านด้วย ตรงนี้สมัคร VIP ปีละ 9,000 ตรงนี้ก็เอาตรงนี้ก่อนครับตรงนั้นกองทุนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที สมัครมาที่ LINE ID SUPER VIPADD ครับ ชื่อบัญชีสมภพสังแก้วนะครับ บัญชีเลขที่ 572-2204249 นะครับธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่ครับ1ปี 9,000 นะครับอย่างว่า32ออกตามนี้ครับ10ล่างให้3นี่ให้75ครับให้5หลักหน่วยออก375วันนั้นครับ75นี่ให้1ออก81ครับ นี่ตัวอย่างครับ ในส่วนงวดต่อไปก็ดูครับ นี่ล่างวันนั้น81ครับงวดที่1ธันวา วันนั้น32ครับให้2ตัวเดียวล่างก็จับคู่32ครับ นี่เลขที่เข้าครับ ส่วน VIP 9,000 ครับก็เชิญครับ ID เหมือนกันกับ Line ID สมัครได้เลยครับแต่ตัวเลขจะเยอะกว่านะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็มาดูตรงงวดที่แล้วครับ อันนี้เลขไกลบนงวดที่แล้วก็349ตอนนี้ครับ อาจารย์เอามาแจกตรงนี้ด้วย นี่เด่น10หน่วยบน บวกกับ2ครับ110หน่วยบวกกับ2มา2นี่เด่นล่างให้9กับ7ครับ นะครับออก9 7เลย เด่น10หน่วยบนให้2ครับ นี่ตรงนี้แต้ม6แต้มครับ อาจารย์จับคู่ ดูสิครับออก9 7นะ แต้มเข้าครับแต้มเข้า10บนนี่2 10บนสู้ยิบตา ให้2กับ6ครับ แต่เน้น2เน้น2นี่ตางสว่างมาครบล่างครับ97ครับ97ถ้าเอาแต้ม6นี่ก็97งวดต่อไปนี่ง่ายครับเดี๋ยวอาจารย์จัดให้น้อยชุด นี่ส่งพลังหน่วยล่าง นี่จับเงินล้านก็10ล่างครับ9 9 7นะครับ เนี่ยมา9 7 9กับ7หลัก10ล่างอาจารย์เน้น9นี่หน่วยล่าง หน่วยล่างนี่อาจารย์ มันมี7กับ3ครับเห็นไหมครับดูสิ ถ้า9หลัก10ก็ต้องเห็นไหม9 3 9 7นะครับลูกศิษย์ดูให้ดีนะครับยิงตัวที่เหลือด้วยนะครับ นี่9หลัก10ก็9 3แล้วก็9 7นะครับ ตามดูข้อมูลได้เลยครับอาจารย์ เอามาให้ท่านดู เปิดที่จะตามมาครับนี่นะครับ อาจารย์ไอ้9หลัก10แล้วก็9 3 9 7นี่แหละครับ มาดูกันครับ แต่อาจารย์ดึง3นะดูให้ดีครับ อาจารย์ดึง3โอเคครับเดี๋ยวเรามาพบกัน ในห้อง VIP นะครับตามมา โอเค เนี่ย97ล่างนะครับ97ครับอย่าลืมครับสมัครกันตามนี้นะครับโอกาสทองยังมีครับ มีจริงๆด้วยครับ การเล่นหวยก็มีผิดมีถูกแต่ส่วนมากจะถูกนะครับ ถูก ต้องวิ่งไปเป็นหลักด้วยครับ อาจารย์ให้วิ่ง9ครับให้วิ่ง9ครับ วันนี้มีทีเด็ดครับก็เชิญครับสำหรับคืนนี้ก็สวัสดีนะครับ